ยามอยากใช้เงินยามไปถอนมีแต่ว่าบ่มีแหมจ้าต้องจำเป็นเดือดร้อนเรื่องเงินนี่จ้าไปถอนยามใดก็ว่าบ่มีให้ก็มีแต่ว่ารอรอไปยามใดก็บ่ได้จักเที่ยแหมจ้า
เดือดร้อนที่ได้เอาเงินไปฝากในสถาบันชุมชนแล้วก็มันเบิกบ่ได้ มีเงินอยู่ห้าแสนห้าจ้าเดี๋ยวนี้เบิกบ่ได้ อยากได้ไปใช้งวดรถก็บ่ได้ก็เสียเครดิตไปหมดเดี๋ยวนี้เพราะว่าเก็บเงินไว้ว่าสิไว้ถ้าใช้จ่ายก็บ่ได้ใช้จ่ายอิหยังเพราะว่าไปถอนก็บ่ได้
จำเป็นเฮาสิไปถอนจังซี่ ไปถอนแล้วก็บ่ได้นะครับ พี่น้องพี่น้องไปถอนบ่ได้นะครับ ผู้ใดไปก็บ่ได้นะครับถอนหน่อยก็บ่ได้ถอนหลายก็บ่ได้นะครับฝากถาม ท่านประธานนะครับประธานกองทุนหมู่บ้านนำแน่ ว่าเงิน ส่วนพี่น้องเฮาฝากนั่นมันไปจังใดมาจังใด มันเงินสำรองนี่มันมีบ่เดี๋ยวนี้ สำรองจ่ายพี่น้องไปถอนไปหยังคือบ่ได้ ถอนหน่อยไว้ถอนหลายก็บ่ได้นะครับ
เดือดร้อนตั่วค่ะแม่ใหญ่อั่นอยากได้ไปเฮ็ดสร้างบ้านก็บ่ได้แหมค่ะ เหลืออยู่อั่นแสนกว่าบาทล่ะค่ะไปเบิกยามใดก็บ่ได้จักเที่ย บ้านก็สร้างบ่ทันละแล้วแหมค่ะ ก็อยากได้คืนแหน่อยู่นั่นล่ะเนาะเงินเก็บสะสมเรา ค่ะ ที่เราสิเก็บสะสมได้เนาะค่ะ อยากได้คืนอยู่นั่นแหล้ว ไปยามใดก็มีแต่ว่าบ่มีเฮ้ย
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องผู้ไกลเกลี่ยประจำศูนย์ไกลเกลี่ยภาคประชาชน ตำบลนามนนะครับวันนี้มีพี่น้องบ้านสังคม ตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์มาพบที่ศูนย์ มีความเดือดร้อนว่าพี่น้องทั้งหมดไปฝากเงินไว้กับที่สถาบันการเงินชุมชนสังคมพัฒนาตำบลหลักเหลี่ยมอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์สอบถามรวมความว่าวันนี้พี่น้องมาประมาณสิบคนนะครับแต่ความเดือดร้อนมีมากกว่านี้ครับ
เดือดร้อนก็ค่ะไม่แย่อยากได้ไปเฮ็ดสร้างบ้านก็บ่ได้ไหมค่ะ เหลืออยู่อั่นแสนกว่าบาทละค่ะไปเบิกยามใดก็บ่ได้จักเที่ย บ้านก็สร้างบ่ทันละแล้วนะคะ อยากได้คืนแหน่อยู่ล่ะเนาะเงินเก็บสะสมเฮาค่ะที่เฮาสิเก็บสะสมได้เนาะค่ะ อยากได้คืนอยู่แล้วไปยามใดก็มีแต่ว่าบ่มีเฮ้ย สิเฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ มีแต่ว่าถ้าไล่นำลูกหนี้ ลูกหนี้ก็จักเก็บได้บ่ได้แหมค่ะบ่บ่ให้เฮาจักเที่ย แต่ว่าถ้าเก็บนำลูกหนี้ก่อนจั่งอั่นเอาคืนเฮาจั่งซี้แหมก็บ่เห็นได้เนาะ แต่ละสี่ห้าพันก็บ่ได้จักเที่ย สิให้เฮาเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดทีนี้เฮาก็มาขอความช่วยเหลือจากเพิ่นแล้วเนาะค่ะ ฝากถึงไอ้คณะกรรมการกับประธาน อยากให้เพิ่นมาชี้แจงจักหน่อยนะคะว่ามันสิมีเงินต้นทุนเฮานี่อยากอยากอยากได้เงินคืนบ่สิได้เงินคืนบ่มีหยังนี่อยากให้รู้จักแหน่แหมค่ะ ให้เพิ่นคืนแหน่ มันก็เดือดร้อนคือกันเบิดนั่นล่ะค่ะเนาะ อยากได้อยู่
อั่น เดือดร้อนที่ได้เอาเงินไปฝากในสถาบันชุมชนแล้วก็มันเบิกบ่ได้ มีเงินอยู่ห้าแสนห้าจ้า เดี๋ยวนี้เบิกบ่ได้ แล้วก็มีแนวสิใช้ต้องการหลายอย่าง แต่ว่าไปหาเพิ่นยามใดเพิ่นก็มีแต่บอกว่า รอไปก่อน แต่ว่าเพิ่นเอิ้นไปประชุมตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว แต่ไปให้ไปเข้าคิวไว้ แต่ไปถามยามใดก็มีแต่ว่าบ่มีจ้า ก็สิให้เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เงินคืนแหมจ้า อยากเลยมาหานักข่าวนี่ล่ะ อยากให้ช่วยเหลือแหมจ้า สิให้เฮ็ดจั่งใด
อืม ยามอยากใช้เงินยามไปถอนมีแต่ว่าบ่มีเลยจ้าต้องจำเป็นเดือดร้อนเรื่องเงินนี่จ้าไปถอนยามใดก็ว่าบ่มีให้ก็มีแต่ว่ารอรอไปยามใดก็บ่ได้จักเที่ยนี่จ้าเงินอยู่หั่นนั่นนั่นแสนหนึ่งแต่ว่าถอนเพิ่นนั่นถอนอันให้เพิ่นให้ละหมื่นหนึ่งยังอยู่เก้าหมื่นอยู่นี่จ้า ถอนเพิ่นให้หมื่นเดียวแต่เขาขึ้นเล่าแล้วพุ่นละจ้า เดี๋ยวนี้ยังอยู่เก้าหมื่นจำเป็นอยากได้เงินนั่นไปยามใดก็บ่ให้จักเที่ยมีแต่ว่ารอรอ
เดี๋ยวนี้มีความเดือดร้อนนะครับเกี่ยวกับ เงินฝาก กองทุนหมู่บ้านนะครับ ที่ กองทุนหมู่บ้านได้ตั้งขึ้น มาหลายๆปีแล้วล่ะครับ หลายปีแล้วก็ บ่เป็น สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีแล้วล่ะครับก็ ตั้งขึ้นมา แต่ก่อนนี่ก็บ่มีปัญหานะครับก็ ไปถอนยามใดก็ได้เนาะครับไปถอนยามใดก็ได้ยามนั้นเนาะครับ แต่มาตกมา กลางปีที่ที่แล้วนะครับก็เลย ก็เลยเริ่มมีปัญหาขึ้น อ่าก็ซอแซขึ้นมาเนาะครับแต่กี้ก็บ่ได้ยินดอกก็เริ่มซอแซขึ้นมาแล้วก็ ก็ไปถอนเนาะครับยามจำเป็นเฮาสิไปถอนจังซี่ ไปถอนแล้วก็บ่ได้เนาะครับ พี่น้องพี่น้องไปถอนบ่ได้เนาะครับ ผู้ใดไปก็บ่ได้เนาะครับถอนน้อยก็บ่ได้ถอนหลายก็บ่ได้เนาะครับ บัดนี้ก็บ่รู้ว่าสาเหตุมันเป็นจังไดผู้บริหาร กองทุนหมู่บ้านนะครับประธานใหญ่น่ะ ว่าเงินนี่เพิ่นสิเอาไป จ่ายออกจังไดแหน่เงินคือบ่กลับหมุนกลับเข้ามาในกองทุนนะครับ บัดนี้ก็ มีความเดือดร้อนพี่น้องเฮาก็ ในบ้านสังคมพัฒนานี่ก็ ก็บ่ผมก็บ่ฮู้ข้อมูลคือกันว่า เงินฝากอยู่ในหั้นมันสิหลายปานใดเนาะแต่คร่าวๆเบิ่งนี่ บ่ต่ำกว่า เกือบแปดสิบล้านเนาะครับ แต่สอบสอบถาม ผู้ที่เดือดร้อนเนาะครับ บ่ต่ำกว่าสิบล้านเนาะครับ แต่ตอนนี้ก็พี่น้องเขาก็เบิกเบิกเงินบ่ได้เนาะครับก็เดือดร้อนก็เลย ก็จังว่าได้ ร่วมกันก็ มาถามว่ามันเป็นจังไดฝากถามท่านประธานนะครับประธานของทุนหมู่บ้านนำเนี่ย ว่าเงิน ส่วนพี่น้องเฮาฝากนั่นมันไปจังใดมาจังใด มันเงินสำรองนี่มันมีบ่อยู่นี่ สำรองจ่ายพี่น้องไปถอนเป็นหยังคือบ่ได้ ถอนหน่อยก็บ่ได้ถอนหลายก็บ่ได้นะครับ ส่วนเงินที่จ่ายออกไปนำลูกค้าต่างๆที่เก็บมาบ่ได้นั่นมันหลายปานใด นะครับ แต่ว่า ช่วงดอกเบี้ยนี่ก็ก็ยังได้อยู่นะครับช่วงนี้ ดอกเบี้ยก็ยังได้อยู่นะครับแต่ไปเอายามเขาจำเป็นจังซี่ต้นทุนมันบ่ได้นะครับยามไปถอนต้นทุนมันบ่ได้นะครับฉะนั้นแล้วก็ผมก็อยากฝากถามท่านประธานนะครับ ฝากถามนำว่า เงินน่ะมันไปจังใดมาจังใดเนาะครับ พี่น้อง ชาวสังคมนั่นก็เดือดร้อนนะครับเดือดร้อนรู้สึกว่าเดือดร้อนหลายแล้วตอนนี้เนาะครับ รู้สึกว่าเดือดร้อนหลายแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มเดือดร้อนขึ้นมาหลายแล้วก็ เพิ่นก็จังได้ร่วมกันเนาะครับมา อยากขอความเป็นธรรมกับ ทาง นี่ล่ะทางผู้ บริหารเงินนี่ล่ะให้ชี้แจงให้พี่น้องเขาฟังนำเนี่ยว่ามันเป็นจังไดมาจังไดเนาะครับ
ครับแต่ความเดือดร้อนมีมากกว่านี้ครับมีเงินฝากอยู่สถาบันประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท ตอนนี้พี่น้องเดือดร้อนไปขอเบิกเงินไม่ได้ไม่รู้ว่าทิศทางเงินเป็นอย่างไรสอบถามคร่าวๆว่าส่วนหนึ่งที่ดูแลคือธนาคารธกสสาขานามนที่ปล่อยเงินกู้ไปร่วมด้วยบางส่วนแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ธกสได้ประชุมแล้วพี่น้องก็ยังไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าทิศทางจะไปยังไงเงินทองที่ฝากไว้ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูการผลิตฤดูการทำนาเพื่อที่จะเบิกเงินไปซื้ออุปกรณ์ทางการเกษตรโน่นนั่นนี่สถาบันก็อ้างว่าเงินไม่มีเพราะเก็บจากลูกหนี้ยังไม่ได้ตอนนี้อยากทราบว่าสถาบันนั้นมีลูกหนี้กี่รายมีเงินกู้ไปเท่าไหร่เพื่อมาชี้แจงให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนมาเป็นแรมปีไม่มีที่พึ่งเลยมาพึ่งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนวันนี้ผมจึง เสนอไว้เพื่อเป็นหลักฐานเพื่อให้ นักข่าวไปสอบถามคณะกรรมการ สถาบันการเงินหรือสถาบันธกสที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อที่จะเห็นความกระจ่างต่อไปหวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือบ้านเมืองคงมีขื่อมือแปรมีกฎหมายที่จะรองรับพี่น้องประชาชนให้รับความสะดวกณวันนี้ผมจึงรับคำร้องเรียนจากพี่น้องเพื่อสื่อสารต่อสื่อสารมวลชนต่อไปหากพี่น้องมีความเดือดร้อนทางข้อกฎหมายประการใดศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนยินดีรับใช้ท่านตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าท่านเห็นคลิปนี้ข่าวนี้ท่านมีข้อกฎหมายที่ติดขัดหรือมีอะไรที่ไม่สบายใจเข้าไปที่ Facebook ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลนามนหรือเพจทวีขาวผ่องหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ หก ยินดีดูแลพี่น้องตลอดเวลาเพื่อความผาสุกของพี่น้องโดยทั่วกันขอบคุณมากครับ